โดฮารอบนี้เราบินจากไทยส่วนสามีบินจากเมลเบิร์นนะคะ เราจะไปกรีซกันแต่เราจะพักที่โดฮากันก่อนหนึ่งคืนค่ะ แล้วเราก็เลือกโรงแรมนี้ค่ะ สวยมากในราคาแค่ 3,000 กว่าบาทต่อหนึ่งคืน เราบินมาถึงกันตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ เลือก flight ที่ทำให้ทั้ง flight มาจากเมลเบิร์นแล้วก็ flight ไปจากไทยเนี่ยไปถึงในช่วงเวลาใกล้เคียงกันที่สุดค่ะ แล้วเมื่อไปถึงโรงแรมก็เช็คอินแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเข้าห้องพักได้ ก็เลยมาที่ Souq Waqif ค่ะ มาเดินเที่ยวเล่นที่นี่แล้วก็หาอาหารทานนะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าของที่ Souq Waqif ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีคนเลยค่ะ มีแต่นกล้วนๆนะคะ นกเยอะมาก ด้านหน้าของตลาดก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ตอนกลางวันเนี่ยนะคะที่โดฮามันก็จะร้อนมากอย่างที่เคยทำคลิปให้ดูเมื่อตอนไปโดฮารอบที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเช้าๆมันก็จะเงียบอย่างนี้แหละ ไม่ค่อยมีคนนะคะ มาถ่ายรูปหน้าตลาดก็มีแต่นกเต็มไปหมดเลย เราก็เดินเที่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปหาอาหารทานนะคะ ไปทานมื้อเช้ากัน เราก็ลองสั่งอาหารที่มันดูมีความเป็นอาหรับไหม อันนี้คือตับแกะนะคะเขาทานตับแกะกันเป็นอาหาร
วันนี้เรามาลองกิน
อย่างนี้แหละค่ะผัดกับไข่นะคะ ก็
ตับแกะ
รสชาติแปลกๆดีบีบน้ำมะนาวหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีคล้ายๆเป็นแบบว่า โรตีเบรดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แกะตับแกะ
ทานเป็นมื้อเช้าค่ะ
ที่นี่เขากินตับแกะเป็น breakfast นะคะ ตับแกะกับไข่ค่ะ
Oh, yeah,
นี่เป็น breakfast
ทานอาหารเช้าแล้วก็ตบท้ายด้วยกาแฟสไตล์อาหรับเข้มๆสักแก้วหนึ่งนะคะ
Is that your Greek one later?
เพราะดูสภาพตัวเองแล้วเนี่ย
Yeah, the Turkish one is Greek the same.
เหมือนยังอยู่บนเครื่องบินยังอยากจะนอนอยู่เลยค่ะ มา Souq Waqif เที่ยวนี้นะคะเราโชคดีมากเลยเพราะว่ารอบที่แล้วอะไม่เจอค่ะเขาบอกว่ามาที่นี่เราต้องมาเจออย่างเงี้ยค่ะคือตำรวจม้าของที่นี่นะคะก็คือตำรวจของเขาเนี่ยก็จะขี่ม้ามาเพื่อที่จะมาดูความเรียบร้อยปลอดภัยอะไรต่างๆในตลาดอย่างงี้แหละค่ะโอ๊ยก็ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะที่รอบนี้ได้มาเจอนะคะเพราะรอบที่แล้วไม่เจอ กินมื้อเช้าแล้วก็เดินเล่นในตลาดกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังเช้าๆอยู่แดดยังไม่ร้อนเท่าไรค่ะ มีบางอย่างที่ตอนมารอบที่แล้วเนี่ยน้ำหนักกระเป๋าเต็มนะคะเราอยากได้แล้วไม่ได้ซื้อรอบนี้ก็ลองดูกันอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะสักพักเราก็ กลับไปโรงแรมกันค่ะ นี่คือทางที่จะเดินไปโรงแรมนะคะ โรงแรมที่เราพักเนี่ยคือเรียกว่าอยู่ในโซนของ Souq Waqif เลยค่ะแล้วก็เป็นโรงแรมที่นี่แหละค่ะสวยงามมากดูดีมากใครจะเชื่อว่าคืนหนึ่งแค่3,000กว่าบาทนะคะคือห้องเลิศมากบอกเลยเดี๋ยวใส่ชื่อโรงแรมให้นะคะ ใครที่เดินทางไปยุโรปนะคะ แนะนำว่าให้ลองหาประสบการณ์ใหม่ๆ ด้วยการแวะพักที่โดฮาสัก 1 หรือ 2 คืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาไปหรือขากลับก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราคนไทยเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องยื่นวีซ่าในการที่จะเข้าโดฮาค่ะ เป็นหนึ่งประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดนี่นะคะ ให้ดูห้องพักของโรงแรมนะคะ คืนละ 3,000 นิดๆค่ะ คือแบบมันเลิศหรูมาก มีความอลังการอาหรับมากๆเลยค่ะ ห้องใหญ่มากกว้างมากค่ะ มีโต๊ะทำงานให้ด้วยค่ะ เหมาะกับคนที่ต้องทำงานระหว่างเดินทางนะคะ สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ เข้าห้องพักอาบน้ำสดชื่นหายเหนื่อยแล้ว ก็ออกไปเที่ยวกันต่อนะคะ วันนี้ไปห้างที่ใหญ่ที่สุดของโดฮาค่ะ ตกกลางคืนก็ไปเดินที่ Souq Waqif กันต่อนะคะ เพราะว่าช่วงกลางคืนอย่างที่บอกแหละค่ะว่ามันจะคึกคักมากกว่ากลางวัน เพราะว่าอากาศไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวันนะคะ เราก็เลยมากันที่นี่อีกรอบหนึ่งเพื่อมาหามื้อเย็นทานด้วยค่ะ และอย่างหนึ่งก็คือพี่วินนี่ก็มีนัดกับน้องนักเรียนที่เขาสนใจใช้บริการบริษัทไทยคุยของพี่วินนี่เพื่อไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียด้วยนะคะ จริงๆน้องเป็นคนไทยค่ะ แต่ว่าเป็นแอร์อยู่ที่นี่นะคะ เราก็เลยมีโอกาสได้นัดเจอกันในช่วงที่น้องเขาไม่ได้ไปบินนะคะ พี่วินนี่ยังติดใจอาหารร้านเดิมที่เคยทานรอบที่แล้วนะคะ ปลาเผาค่ะ อันนี้คือมันเด็ดมากเลย แล้วก็มีอาหารทั้งเป็นแบบสไตล์อาหรับสไตล์กรีกผสมกันค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นทางข้ามใต้ดินนะคะ เวลาเราข้ามถนนที่นี่สามารถใช้อุโมงค์ใต้ดินที่สวยงามติดแอร์ด้วยค่ะ นี่ก็จะเดินข้ามไปนะคะ แล้วก็จะถึงที่โรงแรมเลยค่ะ ไม่ต้องไปยืนรอข้ามที่ถนนนะคะ ถ้าใครไม่รู้แล้วไปยืนรอข้ามที่ถนนนี่บางทีรอนานมากไม่ได้ข้ามสักที เพราะว่าทุกคนก็ใช้ทางลอดใต้ดินอย่างนี้แหละค่ะในการข้ามถนนที่นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าโรงแรมในช่วงกลางคืนนะคะ สวยงามมากค่ะ เปิดไฟสวยงามสุดๆเลยค่ะ ส่วนตอนเช้าตื่นมาก่อนที่จะไปสนามบินนะคะ เราก็เบรคฟาสต์กันก่อนค่ะ โอ้ยบอกเลยว่าโรงแรมนี้คุ้มค่าการจ่ายเงินมากยิ่งพัก2คนนี่คุ้มสุดๆเลยค่ะ ห้องนอนก็ใหญ่ห้องน้ำสวยสะอาดนะคะ ทุกที่ของโรงแรมกลิ่นหอมสะอาดสวยหมดเลยค่ะ เนี่ยพามาดูที่ทานเบรคฟาสต์ตอนเช้านะคะ อาหารเช้าก็มีให้เลือกเยอะมาก น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็ทานเบรคฟาสต์กันก่อน แล้วก็นั่งพักผ่อนสักครู่ที่โรงแรมนะคะ พอถึงช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ไปที่สนามบินเพื่อที่จะบินไปที่กรีซค่ะ นี่ค่ะหน้าตาของอาหารเช้าที่นี้น่าทานสุดๆเลยค่ะ มีให้เลือกทั้งแบบอาหรับแบบWestern European Asia นะคะ มีหมดเลยค่ะ แล้วก็ได้เวลาต่อเครื่องจากโดฮาไปที่กรีซนะคะ พาดูบรรยากาศสนามบินที่นี่ค่ะ สนามบินใหญ่โตโออาอลังการมาก แต่ว่าผู้โดยสารจะน้อยกว่าที่ดูไบเยอะเลยค่ะ แต่เรื่องของความสะอาดทันสมัยนี่สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไฟนะคะ ซึ่งเป็นรถไฟเชื่อมต่อใน terminal ของที่สนามบินโดฮาค่ะ เพราะว่า gate ที่เราจะขึ้นเครื่องเนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เดินทาง ในโดฮาแล้วก็จะต้องนั่งรถไฟไป gate นะคะ
อันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะคะ ไม่มีคนขับนะคะ คือบินที่สนามบิน Qatar หลายครั้งมากเลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้นั่ง รถไฟไปที่
Thank you.
gate เพราะว่าเราจะต้องไปขึ้นเครื่องที่
The doors are closing.
gate นี้ค่ะ
الرجاء الوقوف بعيدا
ก็เป็นรถไฟที่วิ่งในสนามบินแล้วก็ขับเคลื่อนโดยอัตโนมัตินะคะไม่มีคนขับค่ะ
أبواب ستغلق. Please hold on to the handrail. المحطة الشمالية.
นั่งรอที่ gate สักพักก็ได้เวลาขึ้นเครื่องค่ะ จากโดฮาไปถึงเอเธนก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆ